ตื่นเช้าขึ้นมาก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีใส่เสื้อสีแสด มนุษย์เงินเดือนไปทำงานเฮ็ดฮอดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่อยสิได้หยุด นี่ล่ะค่ะถนนที่ขับรถไปเฮ็ดงานทุกมื้อ ตรงบริเวณนี้จะเป็นจุดที่ถนนสวยแล้วก็ร่มรื่นที่สุดที่ผ่านมาสิเป็นทุ่งนาค่ะ เป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นป่าค่ะ เพราะว่าสิเป็นเขตวัดป่า ตรงนี้ก็เลยสิร่มรื่นแหน่จักหน่อย ไอ้ต้นไม้ก็สิเป็นแบบประมาณว่าอุโมงค์ต้นไม้ค่ะ รถก็ไม่ค่อยมี บ่ค่อยมีรถดอกค่ะขับรถมาเฮ็ดงานแต่ละมื้อ ไม่ค่อยจะมีรถสวนเท่าไหร่นานๆจะมีสักคัน ขับรถแบบสบายๆปลอดภัยชิลๆ อยู่บ่ซั้นก็บางมื้อก็สิมีงัวของไทบ้านนี่ล่ะค่ะนำถนน แต่วันนี้ไม่เจอ ถนนก็จะร่มรื่นแบบนี้ เพราะว่าตรงนี้เป็นวัดป่า ถ้าเลยไปก็สิเป็นบ้านคนข้างหลังที่ผ่านมาก็สิเป็นทุ่งนา